โถเอ้ยอายุป่านนี้แล้วยังจะทำแก้วตกแตกอีกเหรอ
มันหล่นเองนะผมไม่ได้ทำ
ระวังเท้า เอ๊ะ มันก็แปลกเนาะ หรือว่า มันจะเป็นลางบอกเหตุ ฉันชักจะเป็นห่วงล่ากับภูแล้วสิ
คุณควรจะห่วงผมมากกว่า
แล้วฉันจะห่วงคุณทำไมอีกคุณอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วนี่ไม่มีใครมากวน แต่ว่าภูกับล่าสิไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
คุณจะห่วงภูเนี่ย ผมเข้าใจนะ แต่กำลังเด็กล่านั่น ลูกก็ไม่ใช่ ญาติโกโหติกาก็ไม่ใช่ จะไปห่วงมันทำไม
นี่คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าเด็กล่าที่คุณไม่ได้สนใจไม่ใช่ลูกเต้าไม่ใช่ญาติคุณ แต่ก็เป็นคนที่ช่วยหาที่อยู่ให้คุณได้อยู่โดยที่ไม่โดนชาวบ้านประณาม เลิกอคติ ลดทิฐิ แล้วก็หัดเป็นห่วงคนที่คุณจะเป็นห่วงซะบ้าง
พ่อ พ่อ พ่อมันทำกับพ่อขนาดนี้เลยเหรอครับ
เอ๊ะ เอ๊ะจริงๆเหรอลูก พ่อฝันไปหรือเปล่า
พ่อไม่ได้ฝันครับนี่ผมเองผมมาช่วยพ่อแล้ว ค่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันนะครับพ่อ
เฮ้ย พวกมึงทำเพื่อนกูเหรอฮะ
พ่อ พ่อ พ่ออย่าเป็นไรนะพ่อ
พ่อดีใจนะ ที่ได้เจอหน้าลูกอีก
พ่อพ่อจะต้องไม่เป็นอะไร แล้วเราจะไปเริ่มต้นใช้ชีวิตกันใหม่นะพ่อ
พ่อไม่เคยเป็นพ่อที่ดีของลูกเลย
พ่อพ่ออย่าพูดอย่างนั้น
พ่อ คงต้องชดใช้เวรกรรมที่พ่อก่อเอาไว้ ฟังพ่อให้ดีนะ หลักฐานทั้งหมด อยู่ที่
พ่อ พ่อ พ่อทำใจดีๆไว้ครับพ่อ พ่อ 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 พ่อทำใจดีๆไว้พ่อ พ่อ
สาวน้อยร้อยไมค์